สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจัวครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานของเสียคันชิดครับ รถอุ้มเจ็ดสิบครับผม เจ็ดสิบพัทนะครับ เกี่ยว ก็ยาวลงไปนู่นครับ ก็เอารถหกล้อดำนะครับ โอ้ หกล้อ อันนี้ใหม่ๆเลยครับ คันนี้เพิ่ง เพิ่งมาปีนี้นะครับ เราไปถามราคากัน เอามาเท่าไหร่ เอามาหลายบันไดนี่ เอามาหลายบันได
แปดแสน
โอ้ เอามาแต่ทางผาดบ่
พ่อครับอยู่วาลินนี่
โอ้
อยู่ลุงวาลิน
อยู่ลุงวาลิน โอ้
เออแม่นซื้อลุงวาลินนี่แหละ
แม่นร้านไอ้มันจะเป็นประกอบรถอยู่หัน
เออรถไอ้เขาขายอะไรน้ำนะ
แมน
ขายของเชียงตุงนะ
อันนี้เป็นของรถประกอบครับของอู่ลุงวาลินครับ อยู่เส้นทางเลี่ยงเมืองวารินชำราบ
ราคาเงินสดเอาแปดแสน
เนี่ยนะ
แม่น
โอ้ มาแพงแท้
ผมซื้อสดมา
โอ้ย
อันเงินดาวมันจะตกล้านกว่าห้าปีเขาบอกให้ไปเอานะ
อืม
บอกเขาว่าจ่ายเงินสดแต่ว่าให้จ่ายสองเทื่อผมบอกเพิ่นงวดแรกให้ห้าห้าแสนงวดที่สองผมนับอีกสองเดือนผมว่า
อ่า อ่า เออ
สามสามแสนแปด
ครับ อันนี้
แต่ว่าวันนี้ผมเก็บเงินได้เดือนเดียวผมให้รับสามเดือน
อันนี้เจ็ดสิบอุ้มครับ ดี ซี เจ็ดสิบพัดพี่น้องตัวนี้นะครับ ของเสียคันชิดเจ้าประสิทธิ์แท็กล้อก็ฉีกนะ
ฟ้านี่จอดไว้อยู่แล้ว ฟ้าขาด น้ำเขาแล้ววันนี้เวลายกลงในน้ำมันตามลงไป
เออ
นี่เลยทั้งดากทั้งขาง
มันมันไหลมันไหลบ่เต็ม
มองมองมองตะเข็บนะมันมันแต้มเป็นระยะระยะ
ครับ เออมันไหลแผลเชื่อมบ่เต็ม
มันบ่ไหลยาวนะ
นี่ครับ เราไปซื้อรถมา มันก็มีต้องมีข้อติคือว่าล่ะ
เพราะว่าข่อยข่อยบ่ฮู้เรื่องกับรถดำเลยข่อยอยากเล่นข่อยก็ให้เสียดำแล้วไปเบิ่งให้
อืม อยากอยากได้เนาะ ครับ อ่า
เพราะว่าเสียดำเราเคยเล่นมาก่อนข่อยเลยว่าเบิ่งให้แน่ข่อยเบิ่งบ่เป็นนี่วะ
แม่นอยู่ดอกเสียดำเพิ่น
อันเจ้าว่าเป็นเดาก็เอาวะ
กระสอบกระสอบ
เดี๋ยวแน่ลูกนะ
กระสอบเดี๋ยวดึงปากกระสอบออกก่อนนั่น ปีนขึ้นไปดึงนะลูก
นั่นเหยียบโซ่นั่น
ปีนขึ้นไป เออ หมุนกระสอบหมุนมาก่อน เออ
เอาลงมาตรงลงมาตรงลงมาตรงเออ
เอา นี่ครับ
เอาเลยเลย
อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวเนาะดำตากเลยดี
แมนดำ
ของผมยังไม่ทันได้ขึ้นคอกอยู่ จอดอยู่โลกรถเลย
นี่ก็เสียดำเม็ดไห้นี่นี่คอกนี่
ของผมเฮ็ดเอง
เราออกให้
ครับ
เห็นว่าเนี่ยสีมันจะบ่เสียนะ
เออ ซ้ำได้เอาซ้ำพ่อแค่เขาได้นี่ละคอกเดี๋ยวก็ถอดคือเอา
แมน
อืมนี่ครับ เราซื้อมาในราคาแปดแสน
แต่ว่าเหล็กแข็งแห้ง จนเกือบเข้าตัว
โอ้ยบ้าบาโอ้ เครื่องดื่มเหลือแต่ขวดเนาะพ่อใหญ่ นี่ครับ กาวายังจะอุ้ม
สองหุ่มประกาศได้หลายมันเป็นนุ่มนวลนั่นนะ
โอ้ยเป็นนุ่มๆแม่นยี่ดอก เครื่องเครื่องตู้ อันนี้มาเครื่องตู้ เออ
มาเนี่ยมันจะเป็นนุ่มนวลลงเลย
คันหนึ่งไปจอดบ่คันหนึ่งอยู่เฮือนบ่
อันนึงเมื่อพี่มูน
โอ้ไปพุ่น
เรียกคนเหนียวพี่น้องครับ
ผู้ใดไปพุ่น
ประเทศ
ประสิทธิ์
ครับ
เออ นี่ครับ ของเพิ่นสองคันครับเพิ่นเอาไปเกี่ยวอยู่พี่มูลคันหนึ่ง
เจ้าอันเป็นไอ้เจ้าเป็นไอ้
ครับ นี่ ไปแล้วครับ อันนี้มาครึ่งอุ้มครับ โอ้ยกระสอบเพิ่นกับใส่เหย้าอุบาทพุ่นอ่ะ อันนี้ทีมงานเสียขั้นจิตครับ
นี่ล่ะ
อืม
หันมาขึ้นรถสูงเสียนบ่ตรงกระสอบมันนั่นนะ
เออ
ขึ้นสูงมันจะปิวนะ
โอ้มันปิวมันไง
คายปิวคายพร้อม
มันไงเนาะ
เออเขาเลยตรงให้มัน
นี่ครับ
ลงต่ำๆเนี่ย
มาแล้วกับมาบ่ได้เต็มอุ้มครับเพราะว่ามันลม
เขาประกล้าศใส่หลาย
มันลม บ่กล้ามาใส่มาหลายเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันยัง
ดินมันบวมอยู่
แม่น พุ่นละเขาเจ้าใหญ่จังสิกล้าใส่
ว่าสิขี่เขาไปเบิ้งมองนี่เบมโอ้ยขอเลยถอยออก
ไว้เข้าไปบ่ได้เด้ เข้าไปเรียบร้อยเลย
ขนาดรถเป้ายังขี่ลมเว้ย
ไปยัง
รถสตาร์ทบ่ติด
แบตหมด
สงสัย
ขั้นไหน
ขั้นของเสกอย่างหนึ่งไปไป
โอ้ยหา นี่ครับ
ก็ว่าจะไปเรียนเบิ่งจักปีนึงนี่ละ
เออ
อันนี้คนมาถามซื้อนาคืนก็ว่าจะไปเอารถ กี่คันนะ
หน้าทุ่งใด
หน้าหลังบ้าน
โอ้พูดนะ
เจ้าของเขาเจ้าอยากได้คืน
โอ้ได้ขึ้นกับได้การได้
หมายถึงว่าพี่น้องเขาเจ้าหั่นล่ะ
ครับผม
เขาเจ้าอยากซื้อคืนก็ว่า
เออ
กล้าซื้อแปดแสนมาเอารถวะ
เออ ผมนี่คันบอกว่าผมจับรถ
แต่ว่านางงามเด้หน้าหลังบ้านนางงามเขางาม
แม่นผมเห็นอยู่
หน้าตีนบ้านอยู่หลังบ้านผมซื้อน้ำพญางา
ครับ อ
อันืนี้ไอ้อ้ายเราอยากได้
ม ครับ
ผมเลยว่ากล้าซื้อแปดแสนมาเอารถวะ
ผมมันคันผมว่าค่ารถเกี่ยวผมผมก็เอาสองคันนึงกันรถดำ
ผมเลยว่าอันแลนปีนี้ลองให้มันคือก็บอกเสียดำไปอยู่ อันเขาเจ้าซื้อนะข่อยออกอีกคันหนึ่ง
<laughs>
ว่าสันเออที่เราเราก็เดี๋ยวมันมีสี่คันนะ
ครับครับ
ของเราสองของผมคันหนึ่งแล้วก็
นี่ครับ
ของหมอประสิทธิ์คัน
อ่ะเดี๋ยวไปพ่วงแบตรถเกี่ยวครับ แบตจอดกินข้าวกันบ่
แม่นแล้วแล้ว
เอ๊ะรถคันน้ำเต่งมันก็บ่ติดเลยวะ ผู้เฒ่ากับชาร์จข้าวเดียวก็ติดอยู่เนาะ โอ้ ทางวิบาก ใกล้แล้วไป
แล้วแล้ว
เกี่ยวแล้วหรอบ่
เกี่ยวแล้ว
โอ้มีแต่สิขึ้นเมื่อมานี่ เดี๋ยวไปขั้นหนึ่งไป เกี่ยวให้พ่อใหญ่อันนี้ โตไปกับเต่งเด้อ ไปหน้าน่ะทุย
ต้องใช้ลงมา
เออเอารถไถไปพ่วง ได้ครับเอารถไถ เดี๋ยวเอารถไถไปพ่วงแบต เอ่อรถเกี่ยวครับ เนื่องจากว่ารถเกี่ยว แบตคันหนึ่งรู้สึกว่าจะ ไฟบ่เต็มจักเทื่อ ฮะ น้ำแหลมน้ำแหลม น้ำแหลม ได้ยังสอบ ได้ซ้ำนี่บ่ <laughs> เอาลงไหนลงนี่บ่
มัน
มันคือสิถึงว่ะ
ว่ามันไปยังหรอ
เอาเฮ็ดหยังบัดเอา มีเบอร์สิบอยู่บ่ อยู่รถมีกุญแจเบอร์สิบบ่
ผมเถอะใกล้แล้วบ่
ฮะ
ว่าแล้วบ่ หูผีมันแล้ว
บ่ฮอดแล้วไก่เฮ้
ห่วย
ถ้ามีกุญแจเบอร์สิบง่ายเนี่ย
บ่มีทำแล้ว
บ่มีซ้ำบ่
บ่มีครับ
เออ นี่ครับเดี๋ยวพ่วงแบตครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพ่วงแบตเตอรี่ครับแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ยจะเป็นเสียหายคักตะนำไอ้ปีนี้เขาบ่ได้เลยว่ะ
เนาะโอ้ยผัดเขาเฮ็ดปีกายอ่อนซ้อนน้ำเขาครับเนาะ
มันเป็นน้ำฝนนั่นล่ะฝนมันก็
แม่น
มีบางอันอาทิตย์หนึ่งนี่ได้นี่
มัน มันถือปีมันถือปี เออเดี๋ยวปีหน้าเฮาจังว่า
แก้ไขใหม่ตัว
เออแก้ไขใหม่เป็นที่ของเฮาเลยครับหน้าหน้าตัว
ตามอยู่บ่
บ่ต้องรับ
ไปเอาเมื่อก่อนเดี๋ยวตาม
ครับครับครับ มาเบิ่งว่ามันสิถึงบ่ แบตเมิดเสยพี่น้องขี่ไปรถเออขี่ไปรถ บ่ต้องดันขึ้นหลายปานนั้นมันสิหลวมคีบกว้างๆไหม
โอ้เขียดตัวยังไง
เออคีบหัวใหญ่ๆมันเลยทางออกก็คากโลดเออ ได้บ่ เออนั่นละคีบไว้จังซั่นละ ถึงบ่น้อเนาะ
ซ้ายตัวนี้สั่นกลัว
ซ้ำกัน อืม
นี่ตัว
มารอเบิ่งครับ ถึงบ่ คีบขางเลยเออเอาโอ้ถึงเว้ย รอดตาย เดี๋ยวขึ้นไปฮอดตั้งเทิงเดี๋ยวไปเฮ็ดครัวใหม่แน่นๆ มันขัวขัว เอาตีนเหยียบขัวนี่นะ
แต่ปุ๊กนะครับ
ขวนบ่แน่นนี่ขัวรวมหมด
ก็เนี่ยเรื่องอันนึงนะ
ไฟมันเลยบ่เก็บ เดี๋ยวขึ้นไปฮอดตั้งท่งไปเอานั่นขันติดแล้วครับเรียบร้อยพี่น้อง
สาเหตุมันกันแน่
เดี๋ยวผมจะได้เอารถไถขึ้นไป
สาเหตุมันก็กว่ามันหลวมอยู่เลย
เออ ขัวมันบ่แน่นเดี๋ยวขึ้นไปฮอดตั้งเทิงเดี๋ยวขันเขาอีกขันขัวเขา อ่ะ เรียบร้อยครับมาบ่ท่านจ้อยทีมงานเกี่ยวแล้วเมื่อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ เลยมาพ่วงแบตไป นี่ครับประโยชน์ของอีสมเฮาครับของรถไถ โอ้ย อันนี้ไฟน้ำล้นขาดครับ กงไม้ล่มเลยพี่น้อง โอ้คุณ ตันพอรอเลยครับขนม ลงเกียร์แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี ครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยครับผมกับช่องล็อกกี้นี่สายจวดครับ ครับเดี๋ยวผมจะได้เอารถไปต่อพ่วงให้ทีมงานก่อนครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ